โอ้สวยสวยสวยงามสวยงาม สวยงามเลยพี่น้องขึ้นมาแล้วกะ โอ้ขามึงพี่น้องพี่น้อง โอ้สุดยอด นี่ เอา ขออนุญาตทั้งสี่คนนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมอิแอบแซบครับ มื้อนี้ นี่พี่น้องครับ มื้อนี้ได้ไก่บ้านมาแล้วพี่น้องผมสิอบปี๊บครับนี่ ไก่บ้านอบปี๊บครับ มาเมืองวิธีทำเลยพี่น้อง ครับได้ไก่บ้านมานะครับเอา เดี๋ยวมักพี่น้อง นี่ครับ ผมก็สิมักนี่เด้อ เครื่องผมตำมาแล้วครับพริกไทยหากผักชี กระเทียมตะไคร้ แล้วผมก็ใส่พริกแห้งน้ำเผื่อมันได้มีรสจัดจ้านนี่เอา คลุกเข้ากันพี่น้อง นี่ครับ ผมใส่ รสดี ตำลงไปกับพริกไทยนะครับกับพวกกระเทียมนะครับ แล้วก็นี่ครับผมก็สิ เป็น ซีอิ๊วขาวนะพี่น้องหมักลงไปนำกันเลย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยครับนี่ละสูตรอิแอบแซบครับ ซอสหอยนางรมนะพี่น้อง เอามีอยู่พี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอานี่ละ แล้วก็คลุกเข้าด้วยพี่น้อง นี่ครับ คลุกเข้าให้มันเข้าเนื้อพี่น้อง เป็นไก่บ้านนะครับนี่เครื่องในพี่น้อง เดี๋ยวผมจะต้มเครื่องในพี่น้ำพี่น้องแต่ว่านี่ คลุกเข้ามันเข้าก่อน นี่ครับยัดตรงตูดเข้าไปน้ำใน เครื่องมันเข้านี่ครับนี่ครับ พอคลุกเข้าแล้วก็นี่พี่น้อง นี่สูตรเยี่ยมแซ่บ เอาตัวนี้ผมใส่น้ำนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไก่ใส่ นี่ครับ ไก่ที่เฮามักแล้วนะพี่น้องเนาะ นี่มักไก่แล้วพี่น้องเมืองโอ้สีสัน มักไก่แล้วกันนี่ครับ เอาลงในขวดนี้เลย นี่พี่น้อง เอา หันขางนี่ก่อนเนาะนี่หันขางให้พี่น้องได้เห็น อยู่บ่ล่ะ โอ้ คือเดือดังๆ เลยพี่น้อง เอา มานี่แล้วนะครับ ไอ้ที่หมักนี่เป็นเครื่องแกงเดี๋ยวผมใส่นี่น้ำพี่น้อง เอาไว้สดนะครับ นี่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้อง สดน้ำ นี่ครับ ครับนี่ละ นี่ครับ เครื่องในใส่ไตกึ๋นมันนะครับ นี่ใส่แล้วก็ตับนะครับ นี่พี่น้อง เอา โอ้ คือสิแซ่บ จะสูตรมากับหอมแล้วพี่น้อง นี่ เอา สีก่อน แล้วก็นี่เลยพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็บีบเลย เดี๋ยว เดี๋ยว ตำบ่ทันหอนนะพี่น้อง ให้มันตกกลางกัน นี่ครับ แล้วก็นี่เลยพี่น้อง อบปี๊บสูตรอิแอบแซบเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเปิดเบิ่งนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอไปก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่ก็ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งแล้วพี่น้อง 1 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก <laughs> มาพี่น้องมา โอ้ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งล่ะ เอาเปิดเหมือนกันพี่น้อง เอา สวยสวย สวยงาม สวยงาม สวยงามเลยพี่น้อง มา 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 มาเลยพี่น้อง มา มาครับ มา โอ้ย สุกงามเลย เดี๋ยวชิมน้ำ ชิมน้ำ ชิมน้ำซุป ว่าแต่ใหม่ละ โอ้ โอ้ ลม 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 เอ้ย น้ำสดต้มพร้อมครับ แต่ก่อนที่แซ่บ ผมก็ขออนุญาตพี่น้องเลยนะครับเด้อ โอ้ย เลียน้ำย่อยก่อน ขออนุญาตแกะคาวนะครับ เลียน้ำย่อยเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้อ บ่ได้เมืองแก้วฝุ่น เอ้า ขออนุญาตครับผม คือ โอ้ย บังเช็ดปาก น้ำซุป โอ้ย หวาน <laughs> มาพี่น้องมาลองมึง โอ้ หวานเด้อจังได๋ จังได๋ดีเฮา มาชิมมันก่อนละ กินฮ้อนๆ นี่ละ มึง อู้ย มึงไอมันพี่น้อง เอาปีกก่อนเนาะ สูตรบ่ต้องง้อน้ำจิ้มเลยพี่น้อง โอ้ จะห่อน โอ้ แซ่บครับพี่น้อง มา โอ้ ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตยังสี่ก่อนนะครับ ดึงขึ้นมาแล้วกะ โอ้ ขามึงพี่น้อง พี่น้อง โอ้ สุดยอด นี่ เอา ขออนุญาตทั้งสี่ก่อนนะครับ หอม เป็นเนื้อไก่บ้าน มันเลยหอมพี่น้อง สูตรบ่ง้อน้ำจิ้มพี่น้อง เพราะมันมีน้ำต้ม จูนี่ไหม ขามัน เขาเอิ้นขาโอ้ยป่ะ น่อง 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 มันได้ความหอมพี่น้อง ดอกได้ความกรอบ แล้วก็นุ่มข้างใน น้ำมัน กรอบนอกนุ่มใน คอดี ซดน้ำรองคอ หอมมาก ในบ้านมันเป็นตากล้องพี่น้อง มันแซ่บ อยากให้เพิ่นได้กินนำ เดี๋ยวเอาให้แม่บ้านมาเด้อพี่น้องเนาะ ให้ตากล้อง ให้ตากล้อง นี่มีหยังกินนำกัน เอาตากล้อง เอา มีหยังกินนำกัน อยากกินเลย บ่ต้องออกสื่อ <laughs> โอ้ มันฮ้อนนะ ผมต้องได้ใส่ทิชชู่ เอา ได้ให้แม่บ้านเพิ่นกินนำ นี่เอา หนังกรอบๆ เลยหอม แม่บ้านเป็นตากล้องพี่น้อง นี่หัวไก่ สมอง เพิ่นบ้างไก่ก็เลยเบี้ยวพี่น้องกล้อง เอา ลุยกันต่อ หวาน เดี๋ยวผมฉีกหนังให้พี่น้องเบิ่ง หนังมันหอมกรอบ ไอ้ที่ผมหมักนี่ เข้าอยู่พี่น้อง เข้าหนังอยู่ หอม แต่น้ำซุปแซ่บ หอมพริกไทย กระเทียม ตะไคร้ ครับ รากผักชีครับ พริกแห้งที่ผมตำใส่นำ มันก็จะมีความเผ็ดขึ้นมานำ เมนูกับแกล้มปีใหม่นี่เลยพี่น้อง นี่ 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 กึ๋นพี่น้อง กึ๋น เอา โอ้ย แซ่บ น้ำฮ้อน ตับที่ผมต้มไปนำพี่น้อง น้ำที่เอาลองไต่ขวดนะพี่น้อง อันนี้โยนลงไปเนี่ย น้ำหมักลง นี่ตับ มึงไอตัวเลยพี่น้อง ความหอน เอาครับพี่น้อง ผมกะสิกินกับพี่น้องซ้ำนี่ก่อนนะครับนำเสนอในมุมเป็น ไก่อบปี๊บนะครับผมก็อยากจะเอาความ ฮ้อนๆ เอาอรรถรสในการกินมุมฮ้อนๆสดน้ำฮ้อนๆเนี่ย มันได้รสชาติที่แบบฮ้อนๆมันแซ่บพี่น้องผมก็อยากนำเสนอแบบนี้นะครับ แต่ที่เหลือนี่ ผมว่าผู้ได้กินกับท่านอิ่มเนาะพี่น้องผมสิ เอามานั่งกินแบบ แกมไปนำนะพี่น้องเนาะ <laughs> บรรยากาศกำลังได้ขอแกมเลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับ กับมื้อนี้อย่างที่บอกนะครับมีวิธีทำการหมักแล้วก็มกปิ๊บไอ้มกปุนะ <laughs> อบปี๊บให้พี่น้องเมืองนะครับ ก็เป็นไก่อบปี๊บนะพี่น้องไก่บ้านนะครับ ก็ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอิแอบแซบด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับกำลังใจแล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่พี่น้องคอมเมนต์มานะครับ ถ้าอยาก ให้เฮ็ดแบบนี้อีกก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อหรือสิติชมก็คอมเมนต์เข้ามาครับครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ